กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมคือวันนี้อยู่เกม Call of Duty Mobile และสำหรับหัวข้อของวันนี้ พี่ลิงกับผมก็จะมารีวิวอัปเดตในส่วนของ Event Quest ใหม่ล่าสุดประจำซีซั่นนี้ผมที่จะเป็น quest ปลดล็อกในส่วนของไอเทมของแต่งใหม่ของปืน icr วัน กับตัว magazine macromag ifs เอาล่ะในเรื่องของวิธีการทำ quest นี้ผมต้องทำอย่างไรกันบ้าง แล้วก็มาดูกันเลยอ่าโดยสำหรับภารกิจใหม่ที่อัปเดตเข้ามาในวันนี้ผมมีชื่อภารกิจว่าโรคแห่งความเจ็บปวด ก็มาเล่นกับอีเวนต์แรกเลยผมก็คือสังหารผู้เล่น สิบห้า คนด้วยปืนตระกูลสาย เอ อาร์ ใดๆก็ได้ติดตั้งอุปกรณ์เสริมทั้งหมด สอง ชิ้นในโหมดของ เอ็ม พี โดยสำหรับปืน เอ อาร์ ที่แนะนำใน patch นี้ผมก็มีหลายตัวที่เล่นได้ด้วยกันเลยผมอย่างเช่นตัว icr วัน ปืน แอล เค ยี่สิบสี่ ปืนอย่างตัว เอ็ม สิบสาม อ่าหรือ ไคโร หนึ่งสี่หนึ่ง ตัวคลิกซิกอ่ะก็เล่นได้เหมือนกันนะผมแต่ว่าตอนเล่นอย่าลืมว่าผมปรับของแต่งอ่าให้เหลือเพียงแค่ สอง ชิ้นด้วยตอนเล่นนะผมถ้าเกิดว่าไม่เอาไป สอง ชิ้นเนี่ยเวลาเล่นนะผม quest มันจะไม่นับนั่นเองนะแล้วก็ต้อง kill ทั้งหมด สิบห้า คนด้วยของแต่ง สอง ชิ้นนะอ่าถัดมากับในส่วนของตัว quest ที่สองอ่าใช้ในส่วนของตัวระเบิด frag grenade สิบ ครั้งในโหมดของ เอ็ม พี อ่าโดยสำหรับระเบิดที่ quest บังคับให้ใช้ผมก็คือตัวระเบิดโยนปกติทั่วไปนี่แหละก็คือตัว frag grenade อ่ามีคำแนะนำเพิ่มเติมเล็กน้อยก็คือ ถ้าเกิดว่าเป็นไปได้ผมก็อย่าลืมเอาในส่วนของตัว perk สีฟ้า Shrapnel ใส่ไปด้วยผมทำให้หนึ่งชีวิตเราสามารถปาระเบิดได้สองลูก อันนี้ก็เพียงแค่เล่นรอบเดียว ผมเพื่อนๆก็สามารถจบ quest นี้ได้แล้วนะอ่าถัดมากับ quest ที่สาม ชนะโหมด เอ็ม พี ด้วยปืนสาย เอ อาร์ ใดๆก็ได้ที่ติดตั้งอุปกรณ์เสริม โดยต้องย้ำกันว่าตัวมีอุปกรณ์เสริมเนี่ยเมื่อสิ้นสุดการแข่งขันด้วยอ่าโดยสำหรับใน quest นี้ผมตัวเกมเนี่ยบังคับให้เพื่อนๆเนี่ยเล่นเลือกใช้งานปืนสาย เอ อาร์ ที่มีอุปกรณ์เสริม ซึ่งในส่วนของตัวอุปกรณ์เสริมเนี่ยก็คืออุปกรณ์ achievement พิเศษนั่นเองผมยกตัวอย่างเช่น ถ้าเกิดว่าอ่าเป็นปืนอย่าง เอ็ม สี่ ก็จะมีของแต่งพิเศษครับผมที่เป็นตัวยิงใต้ลำกล้องที่เป็นตัวเครื่องยิงลูกระเบิด หรืออ่าตัวปืนอย่างเช่น เอ็ม สิบหก ก็จะมีอุปกรณ์เสริมพิเศษครับผมเป็นตัว perk ที่เปลี่ยนรูปแบบการยิงเป็นรูปแบบอัตโนมัติอ่าปืนอย่าง เอ เอ็ม สิบ อ่ะก็มีของแต่งเสริมพิเศษเหมือนกันนะผมก็คือตัวลำกล้องปืนที่เป็นตัวบาชั่นนะผมก็ยกตัวอย่างคร่าวๆประมาณนี้ในส่วนของ quest พิเศษก็เอาปืนพวกนี้แหละแล้วก็ใส่ของพวกนี้ลงไปเล่น gameplay นั่นเองครับผมเพราะว่าของ icr วันเนี่ยก็จะมีของแต่งเสริมพิเศษที่เป็นตัว Magazine IFS ด้วยเหมือนกันนะอ่าแต่ต้องย้ำกันว่าพอใส่ของแต่งเสริมมาแล้วต้องห้ามเปลี่ยน loadout ไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยว quest มันจะ bug ไม่นับแต้มนะต้องใช้จนกระทั่งจนจบเกมนะ โดยถัดมากับ quest ที่สี่ผมเรียกได้ว่าเป็น quest ที่แทบจะทุกคนติดกันรัวๆเลยอ่าก็เพราะว่าภาษาไทยแปลผิดนะผมมาไม่ต้องแปลกใจอ่าสำหรับการแปลภาษาเวอร์ชันอังกฤษเนี่ยก็จะขึ้นตามนี้เลย หรือถ้าเกิดว่าอาจจะอธิบายง่ายๆผมคือ ทำการสังหารศัตรูห้าคนด้วยการยิงแบบนอนหมอบราบไปกับพื้นอ่าใช่แล้วผมภาษาไทยเนี่ยเขาจะไม่ได้เขียนว่านอนหมอบราบเขาบอกว่า kill ปกติใช่ไหมแต่เอาจริงๆเนี่ยต้องหมอบเลยผมหากด skill หมอบปุ๊บอ่าพอหมอบไปปุ๊บก็ยิงฆ่าศัตรูให้ครบห้าคนด้วยกันก็จะเป็นการเสร็จในส่วนของภารกิจ quest event ตัวนี้ ถึงแม้ว่าเขาจะบอกว่าเป็นการใช้ปืนนะผมภาษาไทยจะบอก เอ็ม ซี อังกฤษบอก icr วัน แต่ในเรื่องการเล่น gameplay จริงๆเนี่ยเห็นเขาบอกว่าใช้ปืนอะไรก็ได้ผมหรือถ้าเกิดว่าใครที่ทำแล้วอ่ะหมอบราบยิงแล้วไม่ผ่าน ลองเปลี่ยน skin ปืนนั้นให้เป็น skin ปืนระดับ common ปกติทั่วไปดูผม แล้วก็ยิงใหม่อีกครั้งหนึ่ง เพียงแค่นี้เพื่อนๆก็จะผ่าน quest นี้ได้แบบง่ายๆแล้วนะแล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมหมอบยิงด้วยนะ ก็ถัดมากับ quest ที่ ห้า ผม quest นี้ถ้าทำเสร็จก็จะปลดล็อกของแต่งใหม่แล้วกับตัว macromag ifs ก็คือสังหารผู้เล่น ห้า คนด้วยปืน icr วัน ในขณะใช้ Hip Fire ในการยิงในโหมดของ เอ็ม พี อ่าโดยซับตัว quest บังคับให้ใช้ปืน icr วัน ผมยิงแบบสไตล์ไม่ซูมยิง เพราะฉะนั้นบิวของแต่งก็จะดูได้ตามนี้เลยอ่าปากกระบอกปืนเป็นตัว เอ็ม พี เพิ่มความแม่นยำเมื่อไม่เล็งยิง ตัวลำกล้องเป็นตัว โอ ดับเบิลยู ซี เพิ่มความแม่นยำครับผมแล้วก็เพิ่มระยะ perk ครับผมอ่าเป็นเลเซอร์ เอ็ม ไอ พี เพิ่มความแม่นยำเมื่อไม่เล็งยิง แล้วก็delay เมื่อวิ่งยิง ใต้ลำกล้องครับผมก็เป็นเพิ่มความแม่นยำไม่เล็งยิงกับกดแรงดีดแนวตั้ง magazine นะผมเป็นตัวที่อ่าเพิ่มลูกเยอะที่สุดเลย ผมสำหรับคนที่ไม่ปลด ไอ เอฟ เอส มาก็จะเป็นตัว Max Fast B อ่าโดยสำหรับคนที่บิวสายนี้ก็เรียกว่าปืนเนี่ยก็ถือว่าแม่นยำจัดในระดับหนึ่งเลยในการยิงระยะกลางเลยผมก็ถือว่า control ง่ายอ่าแล้วก็เล่นง่ายสำหรับคนที่จะเอามาเพื่อทำ quest นี้โดยเฉพาะนะ damage ก็เฉลี่ย สามสิบ กว่าๆในการยิงครับผมก็คือถ้าเกิดไม่ไกลมากเนี่ยยังไงก็ kill ง่ายๆ easy easy แน่นอน อ่าในส่วนของตัวด่านที่แนะนำกับผมก็ Team Deathmatch กับด่าน Shipment เหมือนเดิม ด่านดีด่านเดิมที่หลายคนนะผมชอบลงไปทำ quest กันง่ายๆ เพราะว่ามันจบเร็วแล้วก็เจอกันเร็ว ก็แนะนำมาเลยทำด่านนี้แป๊บเดียวจบเลยอ่าแล้วก็ตามด้วย quest สุดท้ายผมอันนี้เป็น quest ทางเลือกก็จะมี สอง เส้นทางด้วยกันผม เส้นทางแรกก็คือสังหารศัตรู สาม คนด้วยปืน icr วัน ติดตั้งในส่วนของตัวอุปกรณ์เสริมที่เป็นตัว magazine ใหม่อ่ากับทางเลือกที่ สอง ก็คือยิง headshot สิบห้า คนด้วยปืน เอ็ม สี่ อ่าโดยสำหรับ quest แรกอ่าก็คือใช้ปืน icr วัน ผมติดตั้งในส่วนของอุปกรณ์เสริมใหม่ magazine IFS ไป kill ให้ครบตามจำนวนที่เขากำหนดเอาไว้ผมก็คือ สาม คนด้วยกันของแต่งที่แนะนำก็ดูได้ตามนี้ผมก็จะเป็นของ meta ของ icr วัน ในช่วงนี้ผมเป็นสายที่เล่นระยะกลางกึ่งๆ ระยะไกลได้แบบ easy easy แต่ว่าก็จะมีข้อเสียเปรียบในการยิงระยะใกล้นิดหนึ่งครับผมเป็นปากกระบอกปืน tactical เก็บเสียง ลำกล้องปืนเป็นตัว โอ ดับเบิลยู ซี พันท้ายอ่าเป็นตัวไม่ติดพันท้ายเพื่อเพิ่มแอนิเมชันอีกเล็กน้อย magazine โอ้โหแน่นอนอยู่แล้วของดีของเด็ดประจำซีซั่นนี้ของปืน icr วัน ผมเรียกได้ว่าโกงโคตรกับ IFS เอฟเฟกต์พิเศษนะผมเพิ่มการปะทะกันของตัวลูกกระสุน แล้วก็มีความสามารถในการเจาะทะลวงครับผมยิงทะลุกำแพงเนี่ยก็คือ damage ไม่ตกเลย ถือว่าของเด็ดมาก กิบก็ผมก็เป็นเพิ่มความแม่นยำเมื่อเล็งยิงก็ประมาณนี้เลยในส่วนของแต่งหลักของ meta นี้นะ อ่ากับ quest ทางที่สองอันนี้เขาบอกว่าให้ใช้งานปืน เอ็ม สี่ เน้นยิงหัวอ่าซึ่งถ้าเกิดว่าจะเอา confirm เน้นยิงหัว ก็แนะนำว่าเป็นบิวเป็นสายแม่นยำไปเลยผม ก็เป็นตัว โอ ดับเบิลยู ซี เพิ่มระยะ ตัวพันท้ายผมเพิ่มความแม่นยำเมื่อเล็งยิงลดกระตุกเลเซอร์ ก็เป็นตัว โอ ดับเบิลยู ซี เพิ่มความแม่นยำ magazine เป็น ห้าสิบ ลาวไปเลยผมเน้นยิงจุกๆเป็นสาย full camp แล้วก็ตัวกิบเป็นความแม่นยำเมื่อเล็งยิง อ่าหรือถ้าใครอยากเอาชัวร์แนะนำว่าอาถอดในส่วนของตัวกิบหลังออกก็ได้ แล้วก็ไปใส่ในส่วนของตัวกล้องเล็ง Red Dot เพราะว่าจะช่วยเพิ่มโอกาสในการเล็งหัวได้ง่ายขึ้นมากกว่าเดิมผมในสำหรับกรณีที่คนที่เป็นมือใหม่ยังยิงหัวไม่ค่อยแม่นนะ ก็ Red Dot ช่วยได้ค่อนข้างเยอะเลยความเสริมที่ช่วยเพื่อนๆเล่นได้ง่ายขึ้นนะผมแน่นอนอยู่แล้ว อันนึงที่ควรเอาไปด้วยก็คือรถช็อค อาร์ ซี เอาไว้ stun ศัตรูพอศัตรูหยุดนิ่งก็ยิงหัว kill แบบ easy easy เลย อ่าแล้วก็ในส่วนของตัวด่านที่แนะนำครับผม ก็จะเป็นด่าน Kill House อ่าด่านที่เล็งยิงหัวง่ายที่สุดในเกมนี้ด้วยระยะกำลังดีอ่าสำหรับสายแคมก็คือส่องหัวแบบ easy easy เลยสำหรับด่านนี้นะ และก็เข้าประมาณนี้ผมสำหรับการรีวิวอัปเดตในส่วน quest ใหม่ล่าสุดอัปเดตของแต่งใหม่ของปืน icr วัน กับ magazine IFS ก็ต้องเรียกได้ว่าเจ้า magazine ตัวใหม่นี้เนี่ยถือว่าเป็นอีกหนึ่งของแต่งที่โคตรดีครับผม ถ้าเกิดว่าใครอยากรู้ว่ามันดียังไง ก็สามารถย้อนกลับไปดูคลิปเก่าของพี่ลิงได้ผมพี่ลิงก็รีวิวไว้แล้วว่าถึงความโหดของของแต่งมีที่แบบว่า ทำให้ในช่วงนี้เนี่ยหลายคนเนี่ยก็จะเห็นคนเล่น icr วัน เนี่ยเยอะขึ้นมากๆโดยเฉพาะสำหรับสายที่เป็น cover camp ต่างๆเนี่ยคือแบบว่า patch นี้ เอ อาร์ เนี่ยโคตรแม่นเลยผมสำหรับตัว icr วัน แล้วก็ damage เนี่ยตกน้อยมาก เป็นหนึ่งในปืนที่ดีเลยในการเล่นในช่วงนี้นะ และเหมือนเดิมผมใครที่ลองเล่นแล้วอ่ะของแต่งใหม่รู้สึกยังไงกันบ้างก็อย่าลืมเข้ามาคอมเมนต์บอกพี่ลิงกันได้ที่ใต้ description นั่นเองนะ และเหมือนเดิมสำหรับใครชอบคลิปดีแบบนี้มีสาระความรู้แบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ตามกันได้นะครับผมทางช่อง YouTube แล้วก็แฟนเพจ Facebook นะ และส่วนนี้ต้องขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาชมผมก็ไปแล้ว ปิ๊บปิ๊บ